คำในภาษาอังกฤษเนี่ยมีมากมายนะลองนึกภาพตาม เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่ามีคำกี่ชนิดคะในภาษาอังกฤษลองนึกซิมีอะไรบ้าง noun
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
นะคะวันนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างแน่นนะคะเด็กๆดูเรื่องแรกของเรากันเลยนะคะเด็กๆคะ unit ที่หนึ่งของเราคือเรื่องของ Word Analysis โอเคไหมเด็กๆคะเรามาดูกันนะคะเรื่องของ Word Analysis โอเคไหมเด็กๆคะดูคำว่า analysis analysis เนี่ยนะคะมาจาก verb คือคำว่า analyze มาจาก verb คือคำว่า analyze นะฮะ analyze แปลว่าวิอะไร วิเคราะห์ analysis จึงเป็นคำอะไรลูกคำนามใช่ไหมนะฮะ analysis จึงเป็นคำนาม analyze เป็น verb แปลว่าวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์อะไรลูก การวิเคราะห์คำคำในภาษาอังกฤษเนี่ยมีมากมายนะลองนึกภาพตาม เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่ามีคำกี่ชนิดคะในภาษาอังกฤษลองนึกซิมีอะไรบ้าง noun verb pronoun อะไรอีกคะ adjective adverb คำเชื่อมล่ะ conjunction มีคำเชื่อมอีกแบบหนึ่งด้วย prep อะไร preposition อะไรพวกนี้คราวนี้เรามาเริ่มต้นดูเรื่องแรกของเรากันนะคะเขาบอกว่า Word analysis ก็คือการวิเคราะห์ความหมายของคำด้วยองค์ประกอบต่างๆของคำอย่างที่เราบอกเราจะลองสังเกตนะคะเราจะลองมาลองสังเกตว่า ลงท้ายด้วยตัวนี้ จะเป็นคำชนิดไหน ลงท้ายด้วยตัวนั้นจะเป็นคำชนิดไหนนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะให้สูตรจำมากมายเลย เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องท่องให้ดี โอเคไหมเริ่มต้นก่อนนะคะเขาบอกว่า Word analysis ก็คือการวิเคราะห์ส่วนประกอบของคำเพื่อให้เป็นแนวทางให้รู้ความหมายของคำนั้น แปลว่าอะไรคะนะฮะในภาษาอังกฤษมันก็มีบางคำที่เรารู้ป่ะ ก็รู้ บางคำก็ทำไม ไม่รู้ บางทีเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยโอ้โหคำศัพท์มาตัวยาวๆเลยสิบกว่าตัวอักษร แต่ว่าทำไมเราบางทีเราอาจจะสามารถเดาได้จากการที่เรารู้เรื่องของ Word Analysis โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Word Analysis เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นดูองค์ประกอบส่วนแรกของ Word Analysis กัน อย่างแรกสุดก็คืออะไรลูก การวิเคราะห์คำอย่างแรกสุดที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรลูก root word นั่นเองนะคะหรือ stem word นั่นเองนะคะ root ก็คือรากอะไรลูก รากศัพท์คำถามคือรากศัพท์มีสิ่งเป็นส่วนสำคัญของของคำยังไงลูก พอมันเป็นรากแปลว่ามันคือแก่นถูกไหมเพราะฉะนั้นคำหนึ่งคำจะต้องมีอะไรลูก รากศัพท์อยู่ เพื่อที่จะบอกอะไรคะ ความหมายพื้นฐานถูกไหม บอกถึงความหมายพื้นฐานหรือความหมายหลักของคำ คราวนี้นะคะพอเรา root word ปุ๊บ บางทีมันก็จะมีอะไรคะ การใส่ตัวหน้า การใส่ตัวหลังเข้ามา ตัวหน้ากับตัวหลังคืออะไร อ่ะคราวนี้เรามาดูตัวถัดมา ตัวที่สองก็คือ prefix นะคะ prefix ก็คือตัวที่เอามาเติมตรงไหนลูก หน้ารากศัพท์นะคะ สิ่งที่หนูจำเป็นต้องรู้ก็คืออะไรคะ เมื่อเอา prefix มาวางหน้า root word แล้ว มันจะเปลี่ยนอะไรเลยลูก เปลี่ยนความหมายไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างกันว่าเวลาใส่ root word เข้ามาแล้วเปลี่ยนความหมายเนี่ยเป็นยังไง โอเคนะคะ ต่อไปมาดูตัวถัดมาที่เอามาเติมข้างหลังบ้าง เราเรียกว่า sub อะไร suffix นะคะที่เด็กขีดตามไปเลย สามส่วนนี้เป็นตัวหลักนะคะ คราวนี้ suffix คือตัวที่เอามาเติมหลังรากศัพท์ สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือหน้าที่ของคำ เช่น อาจจะเปลี่ยนจาก verb ไปเป็น noun เปลี่ยน noun ไปเป็น adjective ก็ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเติม suffix เข้าไปข้างหลังจะเปลี่ยนความหมายนะคะเอาเปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนหน้าที่ของคำก่อนนะคะหรือบางทีอาจจะเปลี่ยนความอะไรก็ได้ ความหมายของรากศัพท์ก็ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปค่ะ การวิเคราะห์คำศัพท์หนึ่งคำ อย่างแรกต้องหาอะไรให้เจอ root ถูกไหมอย่างแรกต้องหา root ให้เจอคือรากของมันคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักรากศัพท์นะคะแปลว่าเราจะรู้ความหมายหลักของคำคำนั้นละ เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาดูตัวอะไรต่อลูก pre อะไรคะ prefix ก็คือตัวที่เติมข้างหน้าแล้วเปลี่ยนความหมาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง และตัวสุดท้ายสมมติเรายังไม่รู้เลยหน้าที่ของคำนั้นคืออะไร เราก็สังเกตที่อะไรคะ suffix ข้างหลังว่ามันเป็นแบบไหนนั่นเอง โอเคไหม